Hello. Good morning, everybody. My name is ทิพวรรณเชื้อตาย My nickname Gip. I'm 32 years old. I come from Thailand. สวัสดีค่ะทุกคนก็เริ่มจากการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษเนาะ วันนี้กิฟได้รับหน้าที่นะคะ มาสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในหัวข้อ May I introduce myself ก็คือการแนะนำตัวเองนั่นเองนะคะ มีอยู่ 3 หัวข้อด้วยกัน อันดับแรกนะคะ ก็คือการแนะนำตัวเอง My name is แล้วก็ตามด้วยชื่อเนาะ แล้วก็หัวข้อที่ 2 ก็คือ May I introduce myself ก็คือการแนะนำตัวสั้นๆ ง่ายๆ เดี๋ยวกิฟจะสอนประโยคง่ายๆ ให้ทุกคนนะคะ ต่อไปหัวข้อที่ 3 ก็คือ How do you spend your free time? How do you spend your free time? เวลาว่างของคุณทำอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะก็อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังเนาะ จริงๆ แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ยากนะสำหรับภาษาอังกฤษการแนะนำตัวถ้าเราตั้งใจนะกิฟก็เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยเนาะการแนะนำตัวของเราก็ ถ้ามีคนถามว่า May I introduce yourself อ่ะคุณช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะอ่ะทีนี้เราก็ตอบ My name is ทิพวรรณเชื้อตาย My name is แล้วก็ต่อด้วยชื่อ My name is ต่อด้วยชื่อของเรา อ่ะก็คืออย่างกิฟก็คือ My name is ทิพวรรณเชื้อตาย ฉันชื่อนางสาวทิพวรรณเชื้อตาย อ่ะชื่อเล่น ต่อไปเป็นชื่อเล่นเนาะ My nickname is Gip. My nickname is Gip. My nickname is Gip อ่ะทุกคนก็ my nickname is แล้วก็ต่อด้วยชื่อของตัวเองนั่นเองนะคะ ใครจะชื่อเมลอน ชื่อรถเคน
อ่ะประโยคต่อไปอ่ะเชื่อแค่แนะนำแค่เนี้ยชื่อทุกคนก็ยังไงก็ทำได้อยู่แล้ว ต่อไปค่ะ เป็นประโยคที่แนะนำว่าเราอายุเท่าไหร่เนาะ
I am 32 year old ก็คือ ฉันอายุ 32 ปี ฉันอายุ 32 ปีอ่ะหรือจะพูดว่า am 32 year old am 32 year old ตรงนี้เราก็แค่เพียงใส่อายุของเราเข้าไปเนาะ I am หรือ am ก็ได้นะคะ ใส่เลขอ่ะถ้าทุกคนอายุ 20 เนาะก็คือ am 20 years old year ก็อาจจะมีเติม s นิดนึงเนาะเพราะเราก็ไม่ได้อายุ 1 ขวบนะอ่ะ year ก็เป็น Y E A R แล้วก็ s เนาะ O O L D นั่นเองนะคะ ก็เป็น am 32 years old ก็ทุกคนสามารถพูดตามไปได้เลยนะอ่ะสมมุติทุกคนอายุ 25 อ่ะ am 25 years old. I'm 24 years old. I'm 40 years old อ่ะก็ใส่อายุเข้าไปนะอ่ะชื่อเล่นต่อไปเป็นชื่อเล่นเนาะชื่อเล่นก็ my nickname Gip My nickname is Gip. My nickname is Gip. My nickname is Gip อ่ะทุกคนก็ my nickname is แล้วก็ต่อด้วยชื่อของตัวเองนั่นเองนะคะ ใครจะชื่อเมลอน ชื่อรถเคน ชื่อ อ่ะ ก็ต่อซะด้วยชื่อของตัวเองเลยง่ายๆนะคะ อ่ะ ประโยคต่อไปอ่ะเชื่อแค่แนะนำแค่เนี้ย ชื่อทุกคนก็ยังไงก็ทำได้อยู่แล้ว ต่อไปค่ะ เป็นประโยคที่แนะนำว่าเราอายุเท่าไหร่เนาะ อ่ะ I am 32 years old. I am 32 years old ก็คือ ฉันอายุ 32 ปี ฉันอายุ 32 ปี อ่ะ หรือจะพูดว่า am 32 year old. Am 32 year old ตรงนี้เราก็แค่เพียงใส่อายุของเราเข้าไปเนาะ I am หรือ am ก็ได้นะคะ ใส่เลข อ่ะ ถ้าทุกคนอายุ 20 เนาะ ก็คือ am 20 years old year ก็อาจจะมีเติม s นิดนึงเนาะ เพราะเราก็ไม่ได้อายุ 1 ขวบนะ อ่ะ year ก็เป็น Y E A R แล้วก็ s เนาะ O O L D นั่นเองนะคะ ก็เป็น am 32 years old.
ก็ทุกคนสามารถพูดตามไปได้เลยนะอ่ะสมมติทุกคนอายุ 25 อ่ะ I'm 25 years old. I'm 24 years old. I'm 40 years old อ่ะก็ใส่อายุเข้าไปนะคะ ฝึกพูดฝึกพูดตามกิ๊บไปได้เลยนะคะ
อ่ะลองต่อไปประโยคต่อไปนะ I come from Thailand. I come from Thailand อ่ะหรือใครมาจากประเทศอื่นก็ใส่ประเทศอื่นได้เลยนะ I come from ก็คือฉันมาจากประเทศไทย ฉันมาจากประเทศไทย I come from Thailand อ่ะถ้าใครมาจากลาว I come from Laos. I come from Laos ได้เลยนะคะ ก็ประโยคที่ใช้ก็คือ I come from แล้วก็ต่อด้วยประเทศของเรานั่นเองเนาะอ่ะลองพูดดูนะ เดี๋ยวมีแบบฝึกหัดด้วยนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวมีแบบฝึกหัดด้วยเนาะอ่ะประโยคต่อไปนะคะอ่ะ I ฉันเกิดที่ไหน I ฉันเกิดที่ไหน ฉันเกิดที่ไหนนั่นเองนะคะ ก็สำหรับประโยคที่บอกว่าฉันเกิดที่ไหนนะ ก็จะบอกว่า I was born in Bangkok. I was born in Bangkok. I was born in Bangkok. I was born in Bangkok อ่ะอย่างกิฟกิฟก็เกิดที่กรุงเทพฉันก็บอกฉันเกิดที่กรุงเทพ I was born in ทุกคนก็สามารถต่อสถานที่ได้เลย หรือจังหวัดที่ตัวเองเกิดได้เลยนะคะ ก็สมมุติคนที่เกิดที่นี่อุตรดิตถ์เนาะก็ I was born in อุตรดิตถ์ เห็นไหมไม่ได้ยากเลยจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเราไหลไปประโยคไปประโยคต่อไปเลยก็แล้วกัน อ่ะสำหรับประโยคต่อไปนะคะฉันอาศัยอยู่ที่ไหน ฉันอาศัยอยู่ที่ไหนนะอ่ะจะพูดว่า I live in อุตรดิตถ์ I live in อุตรดิตถ์นะคะ อ่ะฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็เราสามารถพูดว่า I live in ต่อด้วยสถานที่ อ่ะ I live in ต่อด้วยสถานที่ก็คือเป็นจังหวัดนั่นแหละ อ่ะ I live in อุตรดิตถ์ I live in ตรอน I live in วังแดง I live in บ้านแก่งได้หมดเลยค่ะ ก็ตอบเป็นสถานที่นะคะ นะคะ อ่ะต่อไปนะคะฉันอาศัยอยู่กับใคร ฉันอาศัยอยู่กับใครนะก็สามารถพูดว่า I live with my family I live with my family กิฟอย่างกิฟเองกิฟก็จะบอกว่าฉันอาศัยอยู่กับครอบครัวฉันอาศัยอยู่กับครอบครัวก็ I live with family หรือถ้าใครบอกว่า
จะอาศัยอยู่กับ สามีก็สามารถพูดได้ว่า I live with my husband. I live with my wife. I live with my sister ก็สามารถบอกได้เลยว่าฉันจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับสามีภรรยาหรือว่าแม้กระทั่งพี่น้องของเรานะคะก็ใช้ประโยคที่ว่า I live with my family. I live with my husband ได้หมดเลยเนาะ พูดตามไปนะเป็นการฝึกไปด้วยนะคะ I live with my family I live with my family นะคะฉันอาศัยอยู่กับครอบครัว
แล้วหลังจากนั้นแล้วครอบครัวเราอ่ะมีกี่คนอ่ะครอบครัวเรามีกี่คนอ่ะประโยคก็ง่ายเหมือนกันนะคะเราแค่บอกว่า My family has seven people. My family has seven people ก็อย่างของกิฟก็คือครอบครัวกิฟมีทั้งหมด7คนค่ะในครอบครัวกิฟมี7คนกิฟก็พูดว่า My family has seven people อ่ะ ใช้คำว่า my family has เติมตัวเลขเนาะแล้วก็ต่อด้วย people ที่แปลว่าคนนะคะอ่ะง่ายใช่ไหมคะทุกคนนี่ก็ผ่านไปแค่ 5-6 ประโยคนะ <laughs> อ่ะอย่าลืมบอกอาชีพของเราด้วยละกันเนาะก็อย่างถ้าทุกคนนะตอนนี้ก็เพียงแค่ตอบว่า I am a student. I am a student นะคะ I am a student ก็อย่างกิฟ
จะบอกว่า I am a teacher. I am a teacher ก็คือฉันเป็นคุณครูฉันเป็นคุณครูหรือทุกคนก็จะบอกฉันเป็นนักเรียนI am carpenter ฉันเป็นช่างไม้ I am farmer ฉันเป็นชาวนาI am fisherman ฉันเป็นชาวประมงเราก็สามารถใส่อาชีพของเราไปได้เลยเพียงแค่พูดว่า I am a หรือ am a ก็ได้นะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหม อ่ะต่อไปค่ะทุกคนค่ะต่อไปนะอ่ะเพิ่มเติมให้เนาะตรงนี้ เราก็ได้รู้จักกันแล้วในระดับหนึ่งเนาะต่อไปเราก็อาจจะบอกว่า เออ
เผื่อได้ติดต่อกันอะไรอย่างงี้เนาะเออเขาถามว่าโทรศัพท์เบอร์อะไรเราก็จะตอบไปว่า My telephone number is 094 935 6654 อ่ะ อย่างของกิฟนะ กิฟก็บอกว่า เอ้ย โทรศัพท์ของกิฟอะเบอร์ 0949356654 ต่อไป ง่ายๆเลย และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เราอย่าลืมบอกนะว่าเราใช้ Facebook อะไร เออ มันก็คือติดต่อกันง่ายขึ้นเนาะะถ้าไม่อยากให้เบอร์ ก็เปลี่ยนเป็น Facebook ก็ได้ My Facebook is แล้วก็ต่อด้วยชื่อ Facebook ของเราเนาะ My Facebook is แล้วก็ต่อด้วยชื่อของเรานะ
อย่างของกิ๊บเองก็ my Facebook is ทิพวรรณเชื้อตาย ทิพวรรณเชื้อตายก็คือเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ THIPPAWAN เว้นวรรคนะคะ CHUEATAI นั่นเองอ่ะนี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อเนาะก็บอกเผื่อไปด้วยเผื่อจะได้ติดต่อกันง่ายขึ้น ก็แค่ตอบว่า my Facebook is แล้วก็ต่อด้วยชื่อของเราคล้ายๆเหมือนบอกชื่อเราเลยนะคะอ่ะง่ายมากๆอ่ะเดี๋ยวกิ๊บจะพูดให้ฟังหนึ่งรอบแล้วกันนะคะ ว่าแบบเออแบบไหนนะการแนะนำตัว
Hello, good morning everybody. My name is Tippawan Chuetai. My nickname is Gip. I'm 32 years old. I was born in Bangkok. I come from Thailand. I live in Uttaradit. I live with my family. My family has seven people. My telephone number is 094 935 6654. My Facebook is ทิพวรรณเชื้อตาย My Facebook is ทิพวรรณเชื้อตาย
เป็นไงคะทุกคนง่ายไหมง่ายเชื่อเหอะทุกคนทำได้นะคะ ก็ซ้อมกันก่อนซ้อมกันก่อนนะนี่ก็คือเป็นการแนะนำตัวสั้นๆนะคะ บอกให้เพื่อนๆรู้จักเราอ่ะก็ยังไงอยากให้ทุกคนลองทำณเวลานี้ก็อาจจะต้องทำอยู่ที่บ้านเนาะเราก็คุยกับกระจกหรือเราลองอัดวิดีโอดูก็ได้นะอ่ะก็เป็นการซ้อมนะคะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปหัวข้อต่อไป หัวข้อต่อไปก็คือ บอกว่าเวลาว่างของเราอะทำอะไรเนาะก็คือ how do you spend your free time ถ้ามีคนถามว่า how do you spend your free time ก็คือเวลาว่างของคุณอะทำอะไรอะไรอย่างนี้เราก็สามารถบอกได้ว่าเราชอบทำอะไรเนาะซึ่งเดี๋ยวกิฟจะสอนอยู่ประมาณ 2-3 ประโยคนะคะอ่ะ เรามาบอกกันว่าประโยคที่หนึ่งนะ เราใช้คำว่า My hobby is my hobby is my hobby คืองานอดิเรกของคุณคืออะไรนะ คืออะไร งานอดิเรกของฉันคืออะไร ก็คือ my hobby is exercise my hobby is exercise อย่างกิฟเองก็คือกิฟงานอดิเรกของกิฟคือการออกกำลังกายอ่ะกิฟเองชอบออกกำลังกายอ่ะ My favorite sport is running and cardio อ่ะ and bicycle อะไรหรือถ้าเราจะบอกว่าเราสนใจในอะไรนะคะ เราก็จะบอกว่า am interested in am interested in exercise อ่ะอย่างกิฟเองกิฟบอกกิฟสนใจในการออกกำลังกาย หรือทุกคนอาจจะบอกว่า am interested in cooking
Am interested in cooking ฉันสนใจในการทำอาหาร เออ อ่ะ ก็ได้เหมือนกัน หรือฉันสนใจในการ singing ร้องเพลง อ่ะ หรือ traveling อ่ะ traveling หรือการท่องเที่ยวนั่นเองนะ เดี๋ยวนี้ก็คือหลากหลายเนาะ ก็คือแล้วแต่คนชอบนะคะว่าทำอะไรนะ ประโยคก็คือใช้คำว่า am interested in am interested in แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ของเรานั่นเองเนาะ ก็คืออย่างกิ๊บกิ๊บก็จะบอกว่า exercise am interested in exercise
เท่านั้นเองนะคะ หรือเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ จะเป็นประโยคที่ว่า I'm good at ฉันเก่งในอะไรเออ
ก็จะบอกว่า I'm good at cooking ฉันเก่งในการทำอาหารนะ อะไรเงี้ย เหมือนกิ๊บกิ๊บบอกว่า I am good at exercise
เออฉันชอบอ่ะนะ หรือ I good at working ฉันเก่งในการทำงานหรืออะไรเงี้ยได้หมดเลย ก็จะมี 3 ประโยคด้วยกัน ทุกคนเลือกใช้ได้เลยนะคะ
ประโยคที่1เนาะ My hobby is แล้วก็ต่อด้วยกิจกรรมของเรา หรือถ้าทุกคนนะคะมีมากกว่า 1 กิจกรรม อ่ะโอเค คุณบอกว่าคุณชอบออกกำลังกาย ชอบทำอาหาร ชอบฟังเพลงนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น My hobby are my hobby are exercise singing and cooking อ่ะก็คือมีทั้ง 3 อย่างเนาะ อ่ะก็คือเป็นพหูพจน์ ต่อไปอ่ะแล้วก็ประโยคที่ 2 คือ am interested in am interested in นะคะ แล้วก็ต่อด้วย exercise cooking singing ได้เหมือนกันนะคะอ่ะเราก็บอกไปว่าเราชอบอะไรนะคะ อย่างที่พี่บอกว่า am interested in exercise
แล้วหรืออีกประโยคนึงที่กิ๊บแปะบอกไปเนาะเป็นการเสริมให้นะคะ I'm good at cooking I'm good at cooking ฉันชอบฉันเก่งในการทำอาหารอะต่อไปนะคะ ทีนี้กิฟก็ จริงๆมันง่ายมากๆ สั้นมากๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ลองฝึกพูดกัน เดี๋ยวกิฟจะขอพูดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พูดแล้วแปล พูดแล้วแปลเป็นประโยคให้ทุกคนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ ก่อนที่จะจบการสอนในวันนี้นะคะ กิฟก็จะฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยทำการบ้านนะ ว่าอยากดูจากที่คลิปที่กิฟพูดเนาะ ทุกคนเข้าใจหรือเปล่านะคะ ก็ให้ทุกคนฝึกพูด ก็คือเป็นแนะนำตัวเป็นชื่อ นามสกุล อายุ ชื่อเล่นนะคะ มาจากที่ไหน เกิดที่ไหน แล้วอยู่กับใคร ครอบครัวมีกี่คน เบอร์โทรศัพท์อะไร Facebook อะไร แล้วก็เวลาว่างอ่ะชอบทำอะไร แค่นี้เองเนาะ ง่ายๆ เชื่อว่าทุกคนนะคะทำได้เนาะ ไม่มีอะไรยากไปกว่าความสามารถของเราหรอก โอเค เดี๋ยวกิฟจะพูดให้ฟังหนึ่งครั้งนะคะ Hello, good morning everybody. My name is ทิพวรรณ เชื้อตาย ฉันชื่อทิพวรรณ เชื้อตาย My nickname กิฟ ชื่อเล่นของฉันคือกิฟ I'm 32 years old. I'm 32 years old ก็คือกิฟอายุ 32 ปี ฉันอายุ 32 ปี I come from Thailand. I come from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทยนะคะ I was born in Bangkok. I was born in Bangkok. ฉันเกิดที่กรุงเทพ ฉันเกิดที่กรุงเทพ I live in อุตรดิตถ์ I live in อุตรดิตถ์ ฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัด <coughs> อุตรดิตถ์นะคะ My family has seven people. My family has seven people. ครอบครัวของฉันมีทั้งหมด 7 คน ครอบครัวของฉันมีทั้งหมด 7 คน I live with my parents. I live with my parents ก็คือฉันอาศัยอยู่กับพ่อแม่ ฉันอาศัยอยู่กับพ่อแม่ ก็ My telephone number is 094 935 6654.
หมายเลขโทรศัพท์ของฉันคือ 0949356654 นั่น
เองนะคะอ่ะเพิ่มให้อีกประโยคนึงเนาะ เดี๋ยวนี้ก็คือติดต่อกันทาง Facebook ก็เยอะใช่ไหมคะอ่ะเราก็เขาอาจจะถามเราก็ได้ว่า Facebook เราอะไรนะคะ เราก็ตอบไปว่า My Facebook is my Facebook is แล้วก็ต่อด้วยชื่อของเรา อย่างของกิฟเองก็จะเป็นชื่อทิพวรรณเชื้อตายเลย ก็คือตรงๆตัวเลยนะ แต่อาจจะเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ My Facebook is <laughs> อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวกิฟอะจะพูดให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวกิฟจะพูดให้ฟังหนึ่งรอบแบบไม่แปลนะอ่ะจะพูดให้ฟังแล้วก็ จะให้ทุกคนลองพูดตามกิฟลองพูดดูนะ ลองพูดดูว่าเออเหมือนเป็นการแนะนำตัวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยเนาะ Hello, good morning everybody. My name is ทิพวรรณเชื้อตาย My nickname Gip. I'm 32 years old. I come from Thailand. I was born in Bangkok. I was born in Bangkok. I live in อุตรดิตถ์ I live in อุตรดิตถ์ I live with my family. I live with my family. My family has seven people. My family has seven people. I'm a teacher. I'm a teacher. My telephone number is 095 935 6654. My Facebook is ทิพวรรณเชื้อตาย My Facebook is ทิพวรรณเชื้อตาย My hobby are singing, listening, and exercise. And my favorite sport is running. Thank you so much.
โอเค เป็นไงบ้างคะทุกคน เห็นไหมไม่นานเลยนะ ไม่เกิน 2 นาทีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองฝึก แล้วก็ลองพูดดู แล้วขอให้ทุกคนช่วยทำการบ้านเนาะ ก็คือแบบว่า ว่าเข้าใจอย่างไรบ้าง ลองแนะนำตัวมาให้กิฟฟังหน่อยเนาะว่า สามารถแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไรบ้างนะคะ ถ้ายังไงทุกคนก็ส่งการบ้านให้กิฟหน่อย เดี๋ยวกิฟจะมีใบงานให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ กิฟก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคะ ก็ให้กำลังใจกับคุณครูมือใหม่ด้วยนะคะ สำหรับกิฟเองนะ กิฟก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกดูนะคะ ไม่ยากหรอก คือเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วอ่ะ มันก็มี YouTube ให้เราดูเยอะมากๆ เนาะ สื่อเดี๋ยวนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ลองดูนะ ลองฝึกดูนะคะ บอกเลยไม่มีอะไรยากเกินแบบความสามารถของเรา ถ้าใจเราได้ยังไงมันก็ได้ กิฟเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ วันนี้กิฟขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ